สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ วันนี้นำท่านผู้ชมมาที่ห้องประชุมของกรมทหารราบที่เจ็ดค่ายกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่ก็เตรียมข้อมูลในการต้อนรับคณะผู้บังคับบัญชาซึ่งจะมาตรวจกองทุนชุมชนของกรมทหารราบที่เจ็ดในวันพรุ่งนี้นะครับ บอร์ดต่างๆก็ค่อนข้างที่จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังตั้งไม่เข้าที่ผมขอถือโอกาส มาพูดคุยกับท่านผู้ชมก่อนก็แล้วกันนะครับโดยใช้สถานที่แห่งนี้ไม่เรียบร้อยอย่างไรต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สืบเนื่องมาจากว่ามีแฟนรายการท่านหนึ่งท่านบอกว่า อาจารย์ครับใกล้เข้าพรรษาแล้ว ขอให้อาจารย์ได้ทำคลิปคำถวาย ภัตตาหาร คำถวายเทียนพรรษา และก็คำถวายผ้าอาบน้ำฝน อยู่ในชุดคำถวายเดียวกันได้ไหมครับ ตามประเพณีนิยมของชาวพุทธเราก็คือว่าเมื่อวันเข้าพรรษาใกล้เข้ามาแล้ว ก็เตรียมตัวที่จะไปทำบุญยังวัดในพื้นที่ของตน หรือตามที่ตนเองสะดวกว่า ผมได้ดูปฏิทินแล้วเข้าพรรษา ปีนี้จะตรงกับวันศุกร์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านผู้ชมวางแผนที่จะไปทำบุญที่วัดไหนกันบ้างนะครับ สำหรับผมตั้งใจอีกครั้งหนึ่งว่า <coughs> ขออภัยครับท่านผู้ชมครับ <coughs> สำหรับผม คุยกับครอบครัวไว้แล้วครับว่าปีนี้ก็จะกลับไปที่บ้านเกิดร่องเขานครชุมอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก เพื่อไป ถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนเช่นเดียวกันนะครับ และท่านผู้ชมล่ะครับวางแผนกับภูมิลำเนาหรือเปล่าหรือว่าจะไปทำบุญที่ไหน ถ้าหากว่าท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทั้งไปและกลับ ถ้าหากว่าท่านไม่ได้ไปไหนไปทำบุญที่วัดข้างๆบ้านที่ท่านทำงานอยู่ก็ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้านะครับขออนุโมทนา ก่อนที่จะตอบคำถาม <coughs> ก่อนที่จะตอบคำถามของแฟนรายการว่าจะทำคำถวายอยู่ในชุดเดียวกันได้หรือไม่เนี่ย ต้องมาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชม กันก่อนนะครับว่า หนึ่ง คำถวายภัตตาหารนั้น จะขึ้นต้นด้วยคำว่าอิมานิมะยังพันเต กิริยาของประโยคที่หนึ่งก็คือคำว่าโอโนชยามะ ก็แปลว่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย และก็กิริยาประโยคที่สองก็คือคำว่าปฏิคันหาตุ ก็แปลว่าขอพระสงฆ์จงรับ เป็นของสด ถวายได้เฉพาะเช้าถึงเที่ยงในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคำถวายเทียนพรรษาที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยท่านผู้ชมจะขึ้นต้นด้วยคำว่ายักเคพันเตสังโฆ ถ้าท่านดูคำถวายไปโดยตลอดก็จะเห็นว่า กิริยาของประโยคที่หนึ่งก็คือคำว่าปฏิชานาตุ <coughs> ก็จะแปลได้ความว่าขอพระสงฆ์จงรับทราบ กิริยาประโยคที่สองคือคำว่านียาเทมะ ก็แปลว่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบถวาย ซึ่งเป็นกิริยาตัวที่สอง กิริยาประโยคที่สาม จะลงท้ายด้วยคำว่าสังวัตตุ ก็จะแปลได้ว่าขออานิสงส์ ของการถวาย เทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนเป็นต้นจงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข และก็เป็นของแห้ง ถ้าพูดถึงหลักการของการถวายแล้ว ถวายได้ทั้งวันนะครับ <coughs> วันนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเนื่องจากว่าผมก็เพิ่งหายไม่สบายมา ไม่นานนะครับ ป่วยซะเต็มอาทิตย์เลยครับท่านผู้ชมครับอาจจะเป็นหวัดเป็นไออย่างไรขออภัยด้วยนะครับขออนุญาตดื่มน้ำกระชายดำก่อนครับ <coughs> คำถวาย เทียนพรรษาคำถวายผ้าอาบน้ำฝนนั้นเป็นของแห้งซึ่งถวายได้ทั้งวัน ข้อที่สามครับผ้าอาบน้ำฝน จะขึ้นต้นด้วยคำว่าอิมานิมะยังพันเต วัสสิกาสาติกานิเป็นต้น ซึ่งกิริยาของประโยคที่หนึ่งก็คือนียาเทมะ แปลว่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบถวาย ซึ่งผ้าอาบน้ำฝนเหล่านี้ ส่วนกิริยาประโยคที่สองก็คือคำว่าสังวัตตุ เป็นคำกิริยาลงท้ายเหมือนกับคำถวายเทียนพรรษา นี่คือสามข้อแรกที่จะต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมก่อน ต่อมาต่อคำถามที่ว่า แล้วเราจะเอาคำถวายภัตตาหารคำถวายเทียนพรรษาและก็คำถวายผ้าอาบน้ำฝนสามคำถวายเนี่ยมาเป็นชุดเดียวกันได้หรือไม่ ก็ตอบท่านผู้ชมว่าทำไม่ได้ครับ เหตุผลที่ทำไม่ได้ก็เพราะว่า <coughs> ข้อที่หนึ่งครับ ภัตตาหารนั้นเป็นคำถวายภัตตาหารซึ่งเป็นของสด ซึ่งจะกล่าวคำถวายเฉพาะในช่วงของเช้าถึงเที่ยงเท่านั้น สองชุดคำที่สองเป็นคำถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน คำถวายสองชุดหลังนี้สามารถนำมาเป็นชุดเดียวกันได้ครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่าเป็นของแห้งทั้งคู่ โดยมีลำดับขั้นตอนของพิธีการก็จะแยกเป็นสองส่วนก็คือ เช้า เราก็ทำพิธีถวายภัตตาหาร ถวายภัตตาหาร หลังจากพระสงฆ์ฉันภัตตาหารเพลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่ในช่วงที่สอง ก็คือพิธีถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน นะครับ ลำดับสุดท้ายพระสงฆ์จึงจะอนุโมทนา เพราะฉะนั้นลำดับขั้นตอนของพิธีการก็จะมีอยู่ ห้าลำดับพิธีหนึ่ง ทำพิธีถวายภัตตาหาร หมายถึงภัตตาหารเพลนะครับ สองถวายภัตตาหารเพล สามพระสงฆ์ฉันเพล ฉันเพลเสร็จแล้วพระสงฆ์ยังไม่ต้องให้พรหรือว่าอนุโมทนานะครับ ให้ทำพิธีถวายเทียนพรรษาและ ผ้าอาบน้ำฝนให้แล้วเสร็จก่อน พระสงฆ์จึงจะอนุโมทนานี่คือลำดับขั้นตอนของพิธีการนะครับ สำหรับคำถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน ก็ได้จัดทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมท่านใดต้องการที่จะนำไปใช้นะครับ ก็ภายใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับจะได้แนบไปให้เป็นเฉพาะรายเฉพาะรายไป เพราะว่าบางท่านนั้นอาจจะมีแล้วก็ได้หรืออาจจะเป็นชุดเดียวกันก็เป็นได้นะครับ และในประเด็นนี้ท่านผู้ชมคิดว่าควรจะเป็นอย่างไรนะครับในการรวมชุดคำถวายภัตตาหารเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนเข้าด้วยกัน สำหรับความเห็นของผมนั้นควรจะแยกเป็นสองพิธีเพราะเป็นของสดและของแห้ง โดยแยกพิธีถวายเทียนเอ่อโดยแยกพิธีถวายภัตตาหารเพลนั้นเอาไว้ช่วงเช้าเสร็จจากชั้นเพลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาทำพิธีถวายเทียนพรรษาและก็ผ้าอาบน้ำฝนนะครับ ท่านผู้ชมมีข้อคิดเห็นประการใดหรือว่าสงสัยประการใดสอบถามเพิ่มเติมพูดคุยกันนะครับเพื่อหาความรู้ร่วมกันและก็ใกล้พรรษาแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านล่วงหน้านะครับผมและขอลาท่านผู้ชมไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับโชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ